สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Defense and Security 2023 นะครับ อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ พอดีก็มากับอาจารย์เบียร์นะครับ อาจารย์เบียร์เป็นตากล้องนะวันนี้ ก็พาเข้ามาชมงานนะครับ งานนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับบูธแรกที่ผมเข้ามาก็คือ tisas นะ เป็นผู้ผลิตปืนจากประเทศตุรกีนะครับ ซึ่งแบรนด์ tisas เนี่ย ผมเองก็เคย ทำคลิปรีวิวไปก็หลายรุ่นหลายกระบอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจมากนะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ปืนเขายิงมั่นนะครับ งานก็สวยด้วย ก็ขนปืนมาเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น tisas พวกตระกูลซิกาน่านะ เคยทำคลิปให้ดูประมาณ 2 คลิปนะ ท่านใดยังไม่ได้ดูก็ลองไปเปิดคลิปดูนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ เป็น 1911 นะครับ 6M45 ตัวนี้ดูมองผิวเผินเนี่ยรู้สึกเหมือนอะไรอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์คิดว่าเหมือนอะไร เหมือนเอ็กบาวก็เหมือนนะ
เหมือน Nighthawk
Nighthawk ก็เหมือน ดูดีอ่ะตัวเนี้ย
เขาทำสวยนะ
ใช่ทำสวยดูดี ไกก็ดีนะครับ
อ้าวไปดูกระบอกที่ผมลูบๆคลำๆอยู่นานเนี่ย
เขาบอกนี้อาจารย์เบียร์ชอบ 6M1911 ซึ่งมองแวบแรกเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือน US Army อ่ะ
อืม
เหมือนมากนะครับ ตัว 1911A1
ทั้งสีทั้งประกับนะ
ใช่ เหมือนจริงๆ สวยนะ สีมันออก มันไม่ดำอ่ะ มันออกเทาๆตุ่นๆอ่ะ
ใช่
แล้วมีตุดห่วงด้วย
เออ
เหมือนเลยนะฮะ
ใครชอบ US Army เนี่ยตัวเนี้ย เหมาะเลย
ใช่ ตัวนี้ก็ว่าเป็นตัวใหม่นะ TC 1911 Night Stalker นะครับ อารมณ์คือ Night Hawk เลยตัวเนี้ย ถ้าไปซื้อ Night Hawk เนี่ยอาจจะต้องโดนประมาณ 3-4 แสนนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ถามราคา ตัวนี้ยังไม่เคยรีวิว
อันนี้สไตล์ปืนยิงเป้า
ใช่ คือแว็บแรกที่เห็นเนี่ยนึกถึง Les Baer นะครับ
อืม
เหมือนไหม
เหมือน
มี Front Serration สไลด์เจาะมาถี่ๆแบบเนี้ย อารมณ์เหมือน
พรีเมียร์ทูเลย
ใช่เหมือน Premier Two เอ๊ะเจ้านี้เขาจะก๊อปทุกยี่ห้อเลยหรือไง ศูนย์โบมานะ ศูนย์ยิงเป้า ศูนย์หน้าใบใหญ่นะ ช่องไฟศูนย์เนี่ยโอเคเลย ศูนย์หน้าใบใหญ่นะครับ พอดีกับช่องศูนย์หลัง อารมณ์เหมือน Premier Two 5 นิ้ว ตัวนี้ 6M9 นะครับ เป็น Sight Commander ตัวนี้ดูกระทัดรัดพกใช้งานนะ เคยรีวิวแต่ตัว 5 นิ้ว ตัว 4 นิ้วยังไม่เคยรีวิว คลิปต่อไปใช่ไหมฮะ โอเคได้ครับ ตัว 5 นิ้วตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนี่ 6M1 น่าจะเป็นตัวแรกเลยของ tisas ที่ผมเคยรีวิวนะ ใช่ รีวิวสีดำ ก็ลองไปเปิดคลิปดูแล้วกันนะฮะ ผมจะไม่พูดเยอะ แต่สีเงินนี่ก็สวยนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดู PC 1911 Raider สี FDE นะครับ
สวยมากตัวนี้
สวยอ่ะ ผิวทำมาจากสเตนเลสทั้งกระบอก แล้วก็เป็นผิว Cerakote นะครับ สี FDE อารมณ์ เหมือน Kimber อยู่นะ
มันเหมือน มันเหมือน Kimber สักรุ่นอ่ะ
เหมือนนะ tisas จากที่สัมผัสมาหลายๆรุ่นเนี่ยรู้สึกได้ว่างานเขาค่อนข้างประณีตนะฮะ เดี๋ยวไปดู
อ่ะ มีตัวไหนอีก
นี่ โพลิเมอร์นะครับจริงๆโพลิเมอร์เนี่ยเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ Cigana PX9 Gen 3 ตัว Duty นะครับตัวนี้รีวิวไปแต่ว่าคลิปยังลงไม่ได้นะติดเหลือง <laughs> ก็ต้องแก้ก่อน ก็เดี๋ยวเราดูรีวิวแล้วกันเป็นปืนที่สวยนะครับแล้วก็ยิงดีแล้วก็เจาะสไลด์ติด dot ให้ด้วยนะครับด้านบน ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาน่ารักดีนะครับ <laughs> น่ารักดีเหมือนชีต้านะฮะ เป็น 380 เพียวบางนะครับในส่วนของ ปลายลำกล้องปลายสไลด์ จะเพรียวบางเลยแต่ด้ามจับก็อวบพอสมควรนะอวบแต่ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายยังจับได้ กระชับอยู่นะแต่ผมรู้สึกอวบไปนิดนึงไก double single นะฮะ อ่ะตัวนี้ก็เคยรีวิวไว้แล้วหรือเปล่า
ตัวนี้จะเป็น SIG 14 Sport กำลังนำเข้า
อ๋อ ตระกูล SIG 14 ผมก็เคยรีวิวไว้แล้วนะฮะ แล้วก็มีตัวแกะลายก็เคยรีวิวไว้แล้วเหมือนกัน ก็ Corning Browning High Power นะครับ ใช้แทนกันได้อะใช้แทน Browning ได้นะฮะ ในราคาที่ย่อมเยาลงมา
แกะลาย แกะ checker สวยนะ
แกะสวยใช่ครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ สำหรับบูธของ tisas จากตุรกีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของ canik นะครับ จริงๆต้องออกเสียงว่า canik นะ ก็แล้วแต่จะเรียกไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ จริงๆ canik นี่ก็เคยรีวิวไว้ประมาณกับ2คลิปมั้ง อยากรีวิวกระบอกนี้นะฮะ <laughs> มาดู canik ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหม Mete นะครับ METE เห็นว่าเป็นตัวใหม่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ถือว่ากระทัดรัดนะครับ ราคาดีนะครับ เป็นสวัสดิการอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของเดย่านะครับเราคุ้นเคยกันแต่ พวก MK12 ที่เป็นลูกซอง magazine นะครับแต่วันนี้ เดย่านะครับเขามี9 มม. สไตล์นี้ เราไม่ค่อยเห็นกันก็คือ ปืนพกนะปืนสั้น กึ่งอัตโนมัติของเดย่าในยี่ห้อเดย่าเลยนะครับก็มีหลากหลายแบบ
ตรงนี้แสงค่อนข้างน้อยนะบูธเดย่าเนี่ย ถ่ายแล้วดูแบบ
แล้วก็ยังมี
ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แสงเขาน้อย
ทรง
ส่งเรตต้าก็มี
เบต้า 92MS นะครับ
ครับ
หรือ M9 นี่เอง
เอาจริงๆปืนแบรนด์ตุรกีเนี่ยนะ เท่าที่เราเห็นมาหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จะก๊อปปี้
ครับ
ซะส่วนใหญ่นะฮะ อันนี้ก็เป็นบูธ Glock นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือ glock 47 นะครับ glock 47 ขนาด 9 มม ตอนนี้ก็ติด dot นะครับ ติดไฟฉาย ท่านนี้เป็นอาเชิดนะครับ เป็นตัวแทน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ยินดีที่ได้พูดคุยกันกับช่อง
ma doo gun ครับ
ma doo gun นะครับ ยินดีเชิญเลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวให้อาเชิด บอก ข้อมูลสเปคคร่าวๆเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ
โอเค
glock 47 ตัวนี้นะครับ
โอเค
เพราะว่าถือว่าเป็นตัวใหม่มาก
ใช่ ตัวนี้จะเป็นปืนก๊อกรุ่น 47 นะครับ พื้นฐานของปืนก็คือก๊อก 17 นะครับลำกล้อง 4 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามก็มีความยาวพอสมควร แล้วก็บรรจุกระสุนได้ 17 นัดนะครับ ข้อดีของปืนรุ่นนี้ก็คือมีการนะครับ เปลี่ยน recoil spring นะครับ เป็นสปริง recoil spring ของ 19 ของ 19 ใช้
ครับ
frame ของ 19 ประมาณนี้ แต่ตรงเนี้ยก็คือ
อื ม
17 นะครับ มีการ modify ขึ้นมานะครับ ปืนชุดเนี้ยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือการยิงซ้ำได้ไวได้ง่าย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูงเนื่องจากเป็นปืน Gen 5 ซึ่งลำกล้องเนี่ยจะเป็น Markman Barrel อยู่แล้ว
ครับ
จะมีความแม่นยำสูงอยู่แล้วอยู่ในตัวนะครับ ปืนชุดเนี้ยเป็นปืนที่ออกแบบมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยลาดตระเวนยามฝั่งของสหรัฐอเมริกาใช้อยู่ อีกตัวหนึ่งก็คือชุดอารักขา Secret Service
ครับ
ประธานาธิบดีไบเดนใช้ทั้งชุด นะครับ ใช้ทั้งชุดเลยนะครับ ใช้ปืนทั้งชุด แล้วข้อดีของเขาก็คือนะครับปืนกระบอกเนี้ยมันมาเป็นรูปแบบของ MOS ด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนนะครับ หรือใส่ตัว dot red dot ได้ซึ่ง red dot แล้วก็ใส่ได้ทุกยี่ห้ออยู่แล้ว
ครับ
เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการเป็นเครื่องช่วยเล็งยิงได้
ครับ
นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวช่วงข้างล่างนี่ก็สามารถที่จะใส่ตัว
ไฟฉาย
ไฟฉายเครื่องช่วยเล็งยิงได้ เครื่องช่วยแสงได้ประมาณนี้เลเซอร์ได้ปืนกระบอกนี้นะครับ
ครับ
ผมเปลี่ยน ไกเป็น performance trigger นะครับไก
ครับ
performance trigger ก็คือเป็นไกที่ออกแบบมาสำหรับเพิ่มสมรรถนะปืนนะครับ
เป็นไกด์ใหม่ของ Glock นะครับ
เป็นไกใหม่ของ Glock 47 ที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับ มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ต้องการทดสอบ
ครับ
ก็ได้เอาปืนไปทดสอบ feedback กลับมา ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมาก หลาย ๆ หน่วยงานชอบ
ครับ
นะครับ แล้วก็คิดว่าจะเป็นปืนที่ออกแบบมา เติมความสมบูรณ์ให้กับตัวปืน Glock รุ่น 17 นะครับ
อืม
อันนี้คือตัวนี้นะครับแต่
พื้นฐานก็คือมาจาก glock 17 ครับแล้วก็ไปปรับปรุง
Glock 17 ครับ แล้วก็ ไปปรับปรุง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสำหรับหน่วยงานราชการถ้าต้องการใช้ก็สามารถที่จะสั่งที่รุ่นที่มีปลายเกลียวออกมาได้
อ๋อมีรุ่นไฟเกลียว
เพื่อเพิ่มสมรรถนะขึ้นไปได้ นะครับ
ติดพวก
อันนี้ก็คือตัว
ที่ลดเสียงได้
แต่ตัดท่อลดเสียงอะไรได้แล้วแต่
ครับ
ที่จะเอาไปใช้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับปืน
ครับ
Glock 47 นะครับ
ครับ ขอบคุณเชิดมากนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ ก็ขอให้ช่อง ma doo gun นะครับ มีความสุขทุกคนนะครับด้วยความยินดีครับ มีโอกาสเข้ามางานเรามีตั้งแต่6ถึง9ที่เมืองทองธานีเนอะ
ถ้า ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของ sarsilmaz นะครับ บูธใหญ่มากมีทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับจานเบียร์ลองแพนกล้องไปดินี่ปืนสั้นนะเป็นแถวเลยอะ ปืนลูกโม่อยู่ริมโน้นนะครับ บูธเขาใหญ่จริงๆนะบูธของปืนตุรกีเนี่ย ตัวนี้ก็เคยรีวิวไว้แล้วนะ ซานายปืนเขายิงมั่นนะถ้าท่านใดยังไม่เคยดูคลิปรีวิวเนี่ย ไปย้อนดูนะ ไอตัวที่ผมรีวิวเป็นตัวสีอะไรสีเงินเงินหน่อย สีเทาอ่ะ6 นัดรูเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่งานโพลิเมอร์สวยนะครับ sarsilmaz K12 ตัวนี้อารมณ์เหมือน เนี่ยเหมือนทานโฟ เหมือนไหมจันเบลว่าเหมือนไหม เหมือนมากนะ เหมือนนั่นแหละเหมือนตระกูลซีซัดตระกูลทานโฟทั้งหลาย ลูกโม่ sarsilmaz เนี่ยเราก็ยังไม่เคยได้รีวิวเลยนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะลูกโม่ sarsilmaz อยากยิงเหมือนกันนะครับ อยากดูลูกโม่โค อยากยิงไอ้ตัวนี้อนาคอนด้าเนี่ย มีไม่กี่ตัวนะโค มีแต่ตัวพื้นๆ สมควรกับเวลานะ ตอนนี้ก็ ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับเดี๋ยวรถติดนะครับก็มาถ่ายให้ดูคร่าวๆงานก็มีประมาณนี้ก็มีอาวุธปืนนะครับจากบริษัทต่างๆนะฮะ แล้วก็มีบริษัทที่ขายพวก ยุทโธปกรณ์นะครับเกี่ยวกับอาวุธอะไรแบบนี้ ก็จะมาออกบูธกันนะก็ลองมาเดินดูกันนะได้ความรู้หลายอย่างไม่เฉพาะแค่เรื่องปืนนะครับเรื่องเทคโนโลยีในการป้องกันนู่นนี่นั่นนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับประชาชนมากนักแต่ดูไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ งานก็มีตั้งแต่วันนี้วันที่ 6 วันแรกนะครับ 6 พฤศจิกาไปถึง 9 พฤศจิกา งานจะเปิด 10 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ 10 ถึง 17 นาฬิกา ก็เหลือเวลาอีก 3 วัน 7 8 9 นะครับวันที่ 9 วันสุดท้ายก็ลองมาดูกันที่เมืองทองธานีฮ9 ถึง 12 นะครับคลิปนี้ผมกับพี่เบียร์ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ 2 เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ 150 รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ อันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ ma doo gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage ma doo gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้2ช่องทางครับ